โอเคค่ะ อ่า มามากินข้าวสวัสดีค่ะ กินข้าวแลงเนาะ โอ้ กับหยังที่บ่ขอกินน้ำก่อน เอ้ยปอกบักม่วงเต็มจานค่ะ มีแก้วปลาร้าค่ะ เป็นตัวตัวนี่ค่ะ ให้ไหลคือแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ อืมมึงสิตักให้เบิ่ง เทโลดเนาะ เอาเทให้เบิ่งโลดค่ะ แกงเห็ดเผาะ สีดำๆใส่น้ำยานางนำใส่ข้าวเบื่อพร้อม อืม เทเบิดเลย ขอเสียบไฟก่อนเด้อค่ะ มันบ่ อันนี้ มันบ่สว่าง ไม่สว่างไสว อ่าขอเสียบไฟซะหน่อย เดี๋ยวนะคะเด้อพี่น้อง มืดแน่ละห้าโมงกว่าแล้วเว้ย <laughs> มืดแน่จักหน่อยล่ะค่ะห้าโมงกว่าแล้วค่ะ นี่แกงเห็ดเผาะหนัง น้ำมันดำนะน้ำยานางเนาะ เห็ดเผาะหนังเลยค่ะ ค่ะสวัสดีเป็นทางการนะคะเนาะ กินกับข้าวเหนียวค่ะนี่ ตั้งไว้นี่ กับแจ่วบักม่วง แซ่บค่ะเบิ่งซิมมันก่อนเนาะจักคำก่อนเนาะ ซิมมันก่อน ซิมเห็ดเผาะก่อนเนาะ อือหือ ข้าวเย็นบ่อุ่น จ้ำแจ่วก่อน ใส่บักพริกเหรอนำ แซ่บๆค่ะ หนังกรุบๆ อืม อืม อืมบ่ทันหุง อืม อืม ปลาแดกตอน อืม ตักน้ำออกก่อนน้ำมันหลายโพด สดอยู่มันหลายโพดเนาะ ไม่เห็นตอนเว้ย ให้พอลูกสาวมาให้ ใส่ตู้ไว้ ต้มแล้วละเครื่องนึงมันก็กินบ่หมดนะไปกินผู้เดียวเนาะอยู่เรือน แกงหน่อไม้ คนละเทื่อใส่บักบวบให้นำ อืม ไม่บ่ใส่กันเลย อืม แกงหน่อไม้แกงไว้ ใส่ถุงไว้เขาสั่งกินไว้มันเลยมาร่วมกัน อืม อืมอืม อืม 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 หลายหลาย แมงวัน อืม แกหมูม่วงไว้เนี่ยมันรองคอ ม่วงแก้ว แล้วออกนี่สู เอาสูแล้วว่าแจ็คออกเนาะแมงวันก็ได้เอ้ยตายตายตาย อืม เขาจะไม่ได้ปิดได้จังซี่เลยเนาะม่วง มันก็ได้ยำแมงวันเลยเนาะ อืมอืม อืม แมงวันหลายอืมอืม กินไม่น้ำกินไม่น้ำนะ บ้า ข้างเป็นแท้ อืม อืม อืมอืมอืม อืม จะรถ หลายๆ ทำไปเลย อืม คอยเปิดลักกินด้วย ว่าจะบอกงงคือกัน ไปหยัง ปลาแดกปลาสอย ของยายแดงท่าไข่กาฬสินธุ์ แม่ดอง <laughs> เรามาให้ ลูกปลามาให้ กระปุกแซ่บแซ่บอืม แซ่บผู้หยัง อืม อืมอืม ตำแจ่วมันเป็นน่ะถุ่มไปไว้วะ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวเหนียวกับเห็ด อืมอืม กินหลายบ่ได้จ้ะมันบ่ได้ มีแขวยำอืม อืม อืม โอเคค่ะ อืม ทั้งหมดแล้วต้องมาใหม่แล้วค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะคลิปนี้คลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ